มา Smith ต่อนะทุกคนดูท้องฟ้าฉัน กบอยากให้ทุกคนดูท้องปกติลาสเวกัสนี่นะ โอ้ยไม่ค่อยตกหรอกฝนเนี่ย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร ตกดีดี ที่รักว่าฝนอะไรนะพายุเข้าเหรอ
แคลิฟอร์เนีย
แคลิฟอร์เนีย เห็นฝนตกทุกวันเลยพี่แพทบอก ลงคลิป ไปเราเข้าไปข้างในกันสมิธจ้าคนเข้ามาก็จะมี ดอกไม้ทุกคนวาเลนไทน์ใกล้เข้ามาแล้ว นี่ลูกโป่งวาเลนไทน์ มาดูโซนวาเลนไทน์กัน โหดอกไม้เยอะมากเห็นไหม นี่โซนวาเลนไทน์ โอ้ วาเลนไทน์ค่ะใกล้จะมาถึงแล้ว มาดูดอกกุหลาบ โอ้ ดอกกุหลาบสวยงาม วาเลนไทน์จะมาแล้วค่ะทุกคน ดอกเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ กุหลาบเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้ โอ้โห love love ไหมที่รัก <laughs> love love ไหมที่รัก เอามีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอยู่ข้างล่าง cute cute วาเลนไทน์จะมาแล้วค่ะทุกคน ไป let's go ใจ ไปซื้ออู้อันนี้มันมีนี่ด้วยนะที่รักดอกกล้วยไม้ โอ้ยหนูอยากเลี้ยงบ้างอ่ะแต่หนูไม่มีความรู้ หนูอยากเลี้ยงแต่หนูไม่มีความรู้ เนี่ยน่ารักมากเลย10 กว่าเหรียญนะที่นี่ อันนี้10 กว่าเหรียญเองนะที่รัก เนี่ยหนูอยากเลี้ยงอ่ะแต่หนูไม่ เลี้ยงคล้ายๆว่าหนูอยากเลี้ยงแต่หนูไม่รู้อ่ะ แต่หนูไม่รู้วิธีเลี้ยงอ่ะ
เอาน้ำใส่
เลี้ยงแบบนี้ได้ไหม
น้ำหอมใส่ หอมไม่มีกลิ่นเลย
ไม่ลองดูดิลองดมดิมีไหม มีไหมดอกกล้วยไม้มันมีกลิ่นไหม โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยหนูชอบอ่ะที่รักดูราคาดิ ราคาเท่าไหร่13 เหรียญทุกคน เลี้ยงได้ไหม เลี้ยงรอดไหมหนูอยากรู้ อันนี้หนูไม่แน่ใจอ่ะดูกล้วยไม้ตรงนี้ดิ ฮะ นางบอกให้กบเลี้ยงตัวนี้นางบอกบ้านนี้ที่รักจะเลี้ยงรอดแน่นอน เนี่ย เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่อยู่ในบ้านมันไม่ตายง่ายไงไอ้แบบเนี้ยสามีก็บอกว่าซื้อแบบนี้ดีกว่าไม่ตายง่าย <laughs> ไปโอเค โอเคโอเคไป นี่น่ารักมาก ไป คุณอำนาจต้องเอาส้ม แต่ว่าอันนี้ที่รักระวัง เอาหนูก็ได้ ส้มราคา399คุณอำนาจเลือกเลย ส้มนี้ลูกใหญ่มากส้มอะไร ดูดิ
ซื้อนี่แหละแบบนี้มาซื้อไม่แกะแบบนี้
อุ้ยใหญ่มากเลยที่รัก
ไหนแกมา
นางเอาไปวางแล้วนะส้มมันนั้นทุกคนนางบอกว่านางเจอลูกอันนี้ส้มใหญ่มากใหญ่อันนั้น399อันนี้449อันไหนก็ได้ที่รักดู
ใหญ่
โอ้น่ากินนะ ไม่รู้หวานหรือเปล่าลูกมันใหญ่มาก ดูดิใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่ามือหนูอะเท่านี้เลย
นี่นะ
โอเค
นี่นะ อ่ะแรก
อ่าฮะ ไหนดูสิโอ้โหมันใหญ่จริงๆทุกคน ดักต้องเอาแบบว่าไม่นุ่มนะเอาแบบแน่นๆนะ เอาลูกแบบเวลากดอย่าให้มันนุ่มเพราะนุ่มๆมันจะเป็นฟอง แล้วก็
ไม่ใช่น้ำหนัก
อุ้ยแต่มันหนักโอเคอยู่เนี่ยอันนี้หนัก
ไม่ใช่น้ำหนัก จริงๆไอ้นี่ขายที่สุด
โอ้ที่ร้านนี่หนักโอเคต้องเอาแบบลูกที่ลูกหนักๆแน่นๆเขาบอก อยากกินถั่วนี่เอานี่มั้งอันนี้เมื่อก่อนพวกเรากินอันนี้แต่รสชาติมันเป็นรสชาติไง เอาไหน
ไม่ใช่กินแบบนี้บอกไม่ใช่แบบ
อันนี้มั้งเอาเล็กๆก็พอ
กินแบบนี้บอกหรือแบบไหน
ที่มีเกลือหนูซี่มีเกลือไงอันนี้มีเกลือไหมนี่ไงเกลือ
โรส โรสอะไรอะไรฮะ อ๋อนี่แหละก็กินได้กันหมดแล้วนี่
เห็นไหม <laughs> ยังไม่ได้พูดอะไรเลยผัวบอกว่าอันใหญ่อันใหญ่มันมีที่ไหนมีแบบนี้บอก
ก็แกะง่าย
มันก็ง่ายเกินไป โอเคเอาอันนั้นแหละ เอานี่แหละอะ เอานี่เหรอ ราคา549มันบอกว่าอันนี้แกะยากอีกสามีบอก
เอาไปที่รถ
เอานี่เหรอ อันที่ไม่แกะเม็ดนี่เหรอโอเค กบจะซื้อเนื้อแบบนี้ไปทุกคน อันนี้ราคา630โอเคอะ ไปดูไก่ เอาใต้ที่รัก หาใต้ให้หนูหน่อย หนูชอบซื้อเนื้อไก่ที่เป็นโซนสะโพกส่วนสะโพกทุกคนให้คุณอำนาจหา มีแต่ใต้ที่ไม่มีหนังอ่ะหนูไม่เอาหนูชอบมีหนังอ่ะ
กลางสาม
ตัว
9 เหรียญ
เท่าไหร่ 9 เหรียญเอามาตัวนึงได้เอาเป็นตัวก็ได้อ่ะ เลือกเอาที่มันถูกไม่ต้องเอาตัวใหญ่มาก
นี่เท่าไหร่
960อันนี้922อันนี้91นี่เอา9เอา9เนี่ย
เท่าไหร่9ใช่ไหม 9 9 9 9
นี่ 9 ทำเบาๆหน่อยคุณอำนาจ นั่นแหละ99อันนี้ถูกที่สุดแล้ว91